มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน มาแล้วเลขธูปแม่น้ำหนึ่ง เลขสวยมาก เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่ง 1 เมษายน 2565 ครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของการหาเลข ก่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับวันที่ 1 เมษายน 2565 ผู้ให้แนวทางคนดังหลายคนก็ทยอยออกมาให้เลขเด็ด เลขแนวทางกันหลายคนแล้วครับ ล่าสุดที่ออกมาให้เลขก็คือ แม่น้ำหนึ่ง พิรดาธนโชติจินดา สาวให้แนวทางเลขคนดังนั่นเองครับ ส่วนเลขวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้ แม่น้ำหนึ่งได้ให้แนวทางเน้นไปที่เลข 5 กับเลข 0 เลข 2 ตัวได้แก่ 50 52 และ 02 ครับ ซึ่งถือว่าตรงกันกับเลขธูปปู่ครับ ส่วนเลขเด็ดเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งเผยออกมาแล้วครับ ซึ่งงวดนี้มีเลข 5 มาอีกแล้ว โดยเลขที่โผล่มาก็คือ 653 ครับ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ